ในยามที่ชาวพุทธเกิดความสับสนเพราะแยกไม่ออกว่าอย่างไหนคือคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไหนคือคำสอนของลัทธินิกายอื่น ที่ถูกนำมาปลอมปนลงไปในพระไตรปิฎกหรือในการเทศการสอนพระพุทธองค์ทรงแนะนำทางออกเอาไว้ว่าหลักสำหรับใช้ยึดเป็นมาตรฐานของการเป็นพุทธแท้มีดังนี้ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อ 1. เอกันตนิพพิทาความหน่ายคลายกำหนัดอย่างสิ้นเชิง 2. วิราคะ ความจางคลายหายจากกิเลสที่รึงรัดมัดตรึง 3. นิโรธาความหมดกิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ 4. อุปสมะความสงบ 5. อภิญญาความรู้แจ้ง 6. สัมโพธะความตื่นรู้และ 7. นิพพานะการหมดทุกข์พบสุขแท้พึงทราบว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาถ้าตรงกันข้ามจากนี้พึงทราบว่าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ นิพพานคือที่หมายปลายทางของพุทธศาสนาไม่ใช่เหรียญตราเกียรติคุณชื่อเสียงสมณศักดิ์อัครฐานทรัพย์สินศฤงคารประดาเม